อ่ะสลับมาดูกรณีที่เกี่ยวข้องกับทางพรรคเพื่อไทย แล้วก็เชื่อมโยงมาจากพรรคประชาชนนะคุณจอย
อืม
กรณีของพรรคประชาชนเนี่ยเขาถูกโจมตีเรื่องที่บอกว่ามีการเก็บเลเซอร์ ไอ ดี จนณตอนนี้พรรคประชาชนเนี่ยเขาต้องต้องยกเลิกใช้คำว่าอะไรดีอะชั่วคราวอะไม่เก็บเลเซอร์ไอ
ค่ะ อืม
ดี ชั่วคราวไปก่อน จนกว่ากระบวนการในการขอเรื่องของระบบจากทางกรมการปกครอง มันจะเสร็จเรียบร้อยซะก่อนนะครับเพราะว่าคือพรรคประชาชนเขาอธิบายแบบนี้ว่าตั้งแต่สมัยเป็นอนาคตใหม่มาถึงก้าวไกลเนี่ยเขาก็ดำเนินการเชื่อมระบบกับกรมการปกครอง
ค่ะ อื ม ค่ะ
ขอเลเซอร์ ไอ ดี จากผู้สมัครสมาชิกพรรคทางออนไลน์มาตลอดใช่ไหมแต่พอมาถึงตอนเป็นพรรคประชาชนเนี่ย
อื ม ๆ
ก็แน่นอนว่าพรรคถูกยุบมาพอมาเป็นพรรคใหม่เขาก็เลยต้องขอดำเนินการใหม่
ค่ะ
ขั้นตอนตอนนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
ก็รอให้กรมการปกครองเนี่ยคือ confirm ก่อนว่าเชื่อมต่อระบบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะกลับมาขอเลเซอร์ ไอ ดี จากประชาชนอีกครั้งหนึ่งที่จะมาสมัครสมาชิกพรรคทางออนไลน์นะฮะอ่ะแน่นอนว่าพอมีประเด็นเรื่องนี้เลเซอร์
อืม
ไอ ดี ของพรรคประชาชนอาจจะมีชาวเน็ตบางคนที่เขาตาดีคุณจอยเขาเลยไปสังเกตดูว่าแล้วพรรคอื่นๆเนี่ยพรรคอื่นๆมีการขอเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับพรรคหรือไม่
ค่ะ อืม
อ่ะปรากฏว่ามีคนไปแอบส่องดูและเห็นว่าเอ๊ะพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยเองมีการขอสแกนบัตรประชาชนทั้งหน้าและหลังหรือเปล่า
อ๋อเหรอคะ อา
นึกออกไหมคือถ้าขอทั้งหน้าและหลังเนี่ยก็หมายความว่า ก็สามารถเข้าสู่เลเซอร์ ไอ ดี ได้เหมือนกันสิ
ก็ข้อมูลอยู่ด้านหลังอะนะคะ
เออจนตอนหลังเนี่ยก็เหมือนกับมีคนบอกว่าแต่พรรคเพื่อไทยอ่ะไปลบคำขออันนั้นทิ้งไปนะ
อืม
เหมือนกับไปลบอันนั้นทิ้งไปเนี่ยก็เลยตั้งคำถามว่าพรรคเพื่อไทยทำแบบนี้เป็นการตั้งใจจะไปโจมตีพรรคประชาชนเขาโดยที่ตัวเองก็ขอข้อมูลส่วนตัวจากประชาชนหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งคำถามจากชาวเน็ตที่เขาก็ไปขุดดูว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีการขอข้อมูลประชาชนไหมนะฮะล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าทางด้านของพรรคเพื่อไทยโดยโฆษกพรรคออกมาชี้แจงตรงนี้แล้วนะครับไปฟังกันหน่อยคุณศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับออกมาชี้แจงกรณีโลกออนไลน์มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าพรรคเพื่อไทยมีการขอข้อมูลส่วนตัวต่างๆโดยโฆษกพรรคเพื่อไทยอธิบายแบบนี้ครับว่าต้องขออภัยที่ออกมาชี้แจงช้าเพราะว่ากำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับเนื่องจากว่าข้อมูลที่ถูกนำมาใช้เป็นประเด็นโจมตีเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับโครงการในอดีตเป็นโครงการ
ค่ะ
Pheuthai connect นะฮะคุณศึกสิทธิ์บอกว่าโครงการนี้มีมานานแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นโครงการที่ยุติการดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ในตอนที่ดำเนินการโครงการอยู่นะครับการเก็บข้อมูลเหล่านี้นำไปเพื่อยืนยันตัวตนในระบบเก่าตามกฎ PDPA ข้อมูลที่เก็บไปเนี่ยได้ถูกทำลายทันทีหลังจากที่โครงการปิดตัวลง ซึ่งหากตอนนี้เข้าไปในหน้าเว็บไซต์ของพรรคเพื่อไทยปัจจุบันจะไม่สามารถเข้าถึงหน้าเว็บเพจ Pheuthai connect ได้แต่อย่างใด แล้วก็บอกว่า การเก็บข้อมูลเพื่อสมัครสมาชิกพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันนะฮะใช้การเก็บสำเนาข้อมูลบัตรประชาชนด้านหน้าและการใช้ โอ ที พี ทางโทรศัพท์ในการยืนยันตัวตน เค วาย ซี เท่านั้น ข้อมูลเหล่านี้ถูกจัดเก็บเพื่อส่งให้กกต.ส่วนกรณีที่ยังมีการพบโครงการ Pheuthai connect นะฮะเป็นเพราะมีการ search คำค้นหรือใช้ keyword โดยตรงทั้งที่ทีมงานได้เอาหน้านั้นออกจาก sitemap ไปนานแล้วนะครับแต่ไม่ได้ลบเพจออกจากระบบทำให้ถ้าไป search หาใน Google หรืออะไรเงี้ยอาจจะยังเจอโครงการ
ค่ะ
Pheuthai connect อยู่เพราะว่าไม่ได้ลบไปนะฮะซึ่งภายหลังทีมงานได้ลบหน้าเพจนี้ออกทันทีเพื่อการการเข้าใจผิดอย่างไรก็ตามคุณศึกสิทธิ์ก็ย้ำนะครับว่าการค้นเจอหน้าโครงการนี้จากการ search เข้าไปโดยตรงเนี่ยก็ปรากฏแต่เพียงข้อความเท่านั้นผู้ใช้ไม่สามารถอัปโหลดเอกสารใดๆลงไปได้ การนำหน้าเว็บเพจออกจากการแสดงผลเพราะไม่ประสงค์ให้ประชาชนเข้าใจผิดนะครับว่าโครงการ Pheuthai connect ยังมีการดำเนินการอยู่ การที่ใช้ข้อมูลนะครับเพื่อนำมาโจมตีพรรคเพื่อไทยโดยขาดบริบทการใช้งานจริงตามเวลาถือว่าเป็นเจตนาบิดเบือนเพื่อกลบเกลื่อนการกระทำในปัจจุบันของบางองค์กรอย่างเห็นได้ชัดนี่ทางพรรคเพื่อไทยก็มีการออกมาชี้แจงแบบนี้นะครับ